พี่รู้ไหมแก๊สที่อยู่ในเบลนี่มันแก๊สอะไรพี่
พี่สิริรู้ไหมครับ
นะครับผม อ่า
อืม
คุณคุณต้อยครับเอ่อมีคำถามจากผมเนี่ยพอดีได้ฟังนิดนึงว่า
กรรมเนี่ยมองว่าหลังโควิดเนี่ยแนวทางของอุตสาหกรรมควรจะเดินไปทางไหนนะคะก็คุยกันเยอะ แล้วก็ได้ข้อสรุปเป็น
ทีนี้ตัว expansion valve เนี่ยผมอยากแนะนำอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงก็คือว่าการทำงานของมันก่อนนะครับ เอ่อ expansion valve ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาติดตั้งตรงนี้ถูกปะ แต่หน้าที่ expansion valve เนี่ยจริงๆก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยอยากจะให้มันรู้ว่าจริงๆแล้วเขาต่างกับตัว capillary tube ยังไงนะครับ ตัว cap tube เนี่ยอย่างที่พี่สิริ บอกมาตั้งแต่แรกคือเราต้องดีไซน์มันตั้งแต่แรกเลยว่าคอยเย็นตัวนี้คอมเพรสเซอร์ขนาดนี้ที่มัน match กันแล้วเนี่ย มันควรจะต้องใช้ cap tube ที่ diameter เท่าไหร่ แล้วก็ยาวเท่าไหร่ถูกไหมฮะแล้วเขาก็จะทำงานดีในจุดที่เขาดีไซน์เอาไว้ ก่อนหน้านั้น ก่อนที่จะถึงจุดที่ดีไซน์เอาไว้กับหลังจุดที่ที่เลยจุดนั้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำงานได้ได้ได้ประสิทธิภาพไม่สูงเท่ากับตรงที่เขาดีไซน์มา มันก็จะเหมาะกับตัวที่ load มันไม่ค่อยสวิงมากนักนะครับซึ่งเราก็จะเห็นใน aircon ซึ่ง aircon ปกติแล้วเนี่ยเขาจะดีไซน์ไว้ที่ evap temp อยู่ เจ็ดจุดสอง องศา C เขาก็ใช้ cap tube ได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าเขาจะใช้เขาจะพยายามเดินให้ถึงตรงนั้นแต่ในกรณีที่ห้องนั้นแอร์แอร์แอร์ห้องนั้นเนี่ย มันมีการเปิดปิดประตูบ่อย มาก อุณหภูมิขึ้นเรื่อยเลยแล้วเดี๋ยวดึงลงมาใหม่ขึ้นเรื่อยเลยดึงลงดึงลงมาใหม่ให้มันถึงจุดที่เขาออกแบบเอาไว้เนี่ย มันได้ทำให้สิ้นเปลืองพลังงานมาก การดึงอุณหภูมิอาจจะช้ากว่าปกติ นะครับเพราะว่ามันเปิดได้แค่ มันดีได้แค่จุดจุดเดียวที่เขาดีไซน์เอาไว้นะครับ ตัว expansion valve เนี่ย มันมัน มันดีกว่าตรง cap tube ตรงที่ว่า มันเวลาที่ load มันเยอะๆมันก็สามารถที่จะเปิดวาล์วให้มันเยอะได้ เพื่อฉีดน้ำยาลงมาเราเรียกตรงนี้ว่า cool down period เพื่อลด cool down period มันลงมา ให้เร็วพอถึงจุดที่มันทำงานแล้วหรือต่ำเกินไปแล้วเขาก็จะปิดตัวของเขาเองทำงานแบบ เราเรียกว่า trial and error นะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นเป็น มันจะเป็นถ้าเป็นกราฟก็คือสมมติเรามีเส้นเส้นหนึ่งเป็นแบบนี้เราต้องการเส้นนี้มันก็จะเปิดเปิดเยอะแล้วก็ค่อยๆปิด ก็เปิดน้อยลงปิดน้อยลงอย่างเงี้ยครับมันก็จะวิ่งหาจนกระทั่งถึงจุดที่มันโอเค
อือฮึ
ที่มันต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ load มันเปลี่ยนเนี่ย expansion valve จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภท thermostatic หรือ electronics ก็แล้วแต่นะครับแต่ตอนนี้ที่เราเราเรียนเรามาคุยเรื่องนี้เราคุยพื้นฐานของตัว thermostatic นะครับ
อืม
อันนี้ตัว expansion valve เนี่ย หน้าที่ของเขาจริงๆแล้วเนี่ย วิธีการทำงานของเขาเนี่ย เขามีแค่เบลเบลตัวเดียวที่ไปแปะเพื่อรับ pressure มาเพื่อรับตัวตัวอุณหภูมิมาแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย เขาทำงานด้วย pressure ทั้งหมดเลยนะครับ pressure กับแรงดันสปริง ข้างในนะครับ
อืม
ครับผม
ครับ
ผมขออนุญาตข้ามไปที่ตัวนี้แล้วกันนะครับจำได้ไหมฮะที่ที่เราบอกบอกเมื่อกี้ว่ามันจะมีสองส่วนนะครับ expansion valve เนี่ยมันจะมีส่วนที่มันอยู่บนหัว thermostat element มันจะแยกสองส่วนด้วยแผ่นไดแฟรมแผ่นนี้นะครับแผ่นนี้แผ่นไดแฟรมนะครับ มันก็จะมี pressure อยู่สอง pressure pressure ที่เป็น bulb นะครับมันก็จะมากดวาล์วให้เปิด อันนี้ มันก็ต้องมีตัวบอกว่าเอ้ยมันเปิดเยอะเกินไปนะมันควรจะต้องเปิดเท่านี้พอมันก็จะมี pressure ที่ปิดวาล์วอยู่สอง pressure pressure ที่ปิดวาล์วเนี่ยมันจะมาอยู่สองมาจากสองอันก็คือหนึ่ง pressure ที่มาจากสปริงตัวเนี้ยที่มันอยู่ในข้างในนะครับเราเรียกตัวนี้ว่าสปริง superheat หรือสปริง pressure อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราสามารถจะปรับตั้งได้ ส่วนตัวที่เป็น ตัว X ตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเอาตัว ความดันที่มันอยู่ในระบบนะครับซึ่งมันคือความดันในคอยล์เย็นนะครับมาเป็นตัว control อีกทีหนึ่งซึ่งสองตัวนี้บวกกันเนี่ยมันจะเป็นแรงปิดวาล์ว เพราะฉะนั้น expansion valve มันจะทำงานได้โดยการ balance pressure สองอันนี้แล้วมันจะรู้ว่าตรงไหนที่มันควรจะต้องเปิด เปิดเปิดแล้วได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับมันก็คือการ การสมการ balance pressure เท่านั้นเองนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ พี บี เท่ากับ พี อี บวก พี เอส แค่นี้ครับ การทำงานก็มีแค่นี้เอง นะฮะ เพียงแต่ว่าลักษณะการทำงานเนี่ยที่มันจะยุ่งยากไปนิดนึงก็คือว่าแล้วมันรู้ได้ไงว่า pressure ตัว พี บี มันเท่าไหร่อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ มันก็จะมาเรื่องที่เป็นความลับที่พี่สิริเกริ่นเอาไว้เมื่อกี้แหละ นะครับ Expansion valve เนี่ยเขาจะมีเบลของมันอยู่ซึ่งในนี้มันจะมีสารทำอ่าเขาจะเรียกเป็นเป็น liquid นะครับใส่เอาไว้อยู่ภายใต้ความดัน เราเรียกว่า มันจะมี มันจะมีก๊าซก๊าซหรือเป็น liquid อยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆที่เขาชาร์จมาอยู่ภายใต้ความดันมันจะเป็นของเหลว นะครับตัวนี้เวลามันไปแปะกับเบลเนี่ย ถ้าสมมุติว่าตัวไอ้แต่แปะกับตัวท่อ suction เนี่ยตัวเบลตัวนี้นะครับถ้ามันไปแปะกับท่อ suction ผมรบกวนย้อนกลับไปที่รูปนี้แล้วกันนะครับจะได้ดูแล้วง่ายนิดนึง รูปใหญ่ตัวนี้ อ่ะโอเคเห็นไหมคะเขาจะมีท่อหนึ่งเขาจะมีเบลตัวนี้ที่มาแปะกับท่อ suction นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นการคุม superheat ของวาล์วแล้วก็จะบอกว่า วาล์วคุณจะต้องเปิดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ไอ้ตัวนี้ นะครับตัวเบลตัวนี้มันมีอุณหภูมิสูงขึ้นก็หมายความว่า superheat superheat มันจะสูงขึ้น มันก็จะทำให้ตัว liquid ที่มันชาร์จมาอยู่ในเบลครับระเหย ระเหยไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดแก๊ส แล้วก็จะไปสร้างความดันสร้าง pressure อยู่ในไอ้ท่อ cap tube เนี่ยแล้วก็มากดวาล์วเป็นตัว พี บี อะครับ ให้มันเปิดวาล์ว
อืม
ในขณะที่ตัวของวาล์วเนี่ยมันก็จะต้องมี spring pressure อยู่ด้านในคอยดันปิดอยู่แล้ว ที่เขาตั้งมาว่าเขาต้องการ superheat เท่าไหร่ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ pressure ที่เป็น evap ก็คือ pressure อยู่ในนี้ครับ แต่สังเกตไหมฮะมันจะมีท่ออันนี้มาอีกอันหนึ่งอันนี้เดี๋ยวจะไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่ถึงคอร์สหนึ่งนะครับ ไปแค่เรื่องเดียวก็คือมันจะมันจะมันจะเป็นวาล์วประเภทสองประเภทที่มันใช้ความดันตรงไหนมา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 เขาเรียกอะไรอ่ะมามาเป็นตัว control นะครับ มันก็ขึ้นอยู่ว่า evaporator ตัวนั้นนะครับคอยล์เย็นตัวนั้นเน่ยเป็นประเภทแบบไหนนะครับ เป็นแบบที่ pressure drop สูง หรือแบบ pressure drop ต่ำนะครับ ประมาณนั้น
พี่รู้ไหมแก๊สที่อยู่ในเบลนี่มันแก๊สอะไรพี่
พี่สิริรู้ไหมครับ ผม
รู้สักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ผม ผมอยู่กับคนทำมาผมยังไม่รู้เลยครับว่าเขาก็ไม่บอกใช่
คือมันเป็นส่วนผสมหลายอย่าง
มันเป็นโน้ตฮาวครับ
ที่ที่เขาว่ากันว่า ที่เขาว่าว่าถ้ามันเป็นกับสารใช้กับสารทำความเย็นไหน มันก็ใช้น้ำยาตัวนั้นในเบลนั่นจริงไม่จริงครับ พี่ดิลก
ก็นี่นี่แหละครับหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกครึ่งหนึ่งมั้งครับพี่สิริใช่ไหมครับ อ่าใช่ประมาณนั้น
คือใช่จะมีตัวนั้นนะเป็นหลัก แต่มันมันไม่ใช่แค่ตัวนั้นนะ
อืม ว่าตัวนั้น ใช่ครับ
หมายความว่าไอ้เบลนี่คือไอ้แก๊สที่อยู่ในเบลนี่คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะพี่แล้วแต่ว่าระบบนั้นใช้น้ำยาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้จริงๆเป็นโน้ตฮาวจริงๆนะบอกตรงๆว่าไม่รู้จริงๆอืม
คือที่ เพราะเขาต้องการให้
ใช่ครับ
static ของมันเนี่ย linear ให้มันดีอยู่ใน range ที่ใช้งานให้มันแบบเป็น
ใช่ครับ
linear ที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นโนว์ฮาวอะฮะเพื่อใครที่คิด
อืม
ใช่
ผสมมันมาจนมันโอ้มันนิ่งมันดีแล้วเขาก็ต้องพยายามเก็บอันนี้เอาไว้ เพราะว่าถ้าคุณไปดู
ใช่ครับ
physical ของการทำวาล์วเนี่ยมันไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับ
อืม
ครับ
มันมันมีเครื่องจักรก็ทำได้
ครับ
มันยากตรงนี้แหละครับ
ใช่ไหมแต่ว่า expansion valve
ที่จะทำยังไงให้มันคุม superheat นิ่งๆ
มันอยู่ตรง
มันจะแม่นยำแค่ไหนมันจะ
ใช่
ใช่
อะไรนั่นก็
อืม
ใช่
อืม